วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัย หย่อง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับก็คงต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสภาไทยนะครับว่ากฎหมายที่ มีเนื้อหาสำคัญที่สุดฉบับหนึ่งมีผลกระทบต่อสังคมระดับกว้างเนี่ย มีการลงมติในวาระที่สองและสามเวลาตีสี่ นะครับ
ที่
ซึ่งมันไม่เคยมีในประวัติศาสตร์
ไม่เคย
ของการเมืองไทยนะ
ผมก็ยังไม่รู้ว่างงงเงียกันอยู่เนี่ยมันจะไปลงมติอะไรกันได้ยังไงแล้วก็คะแนนออกมา
ที่
ก็คือสามร้อยสิบต่อศูนย์ด้วยนะแสดงว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยอ่ะฝ่ายค้านนี่ไม่ได้ใช้สิทธิ์แต่ว่าถ้าแค่บอกว่าอ้าวมันก็เสียงล้นหลามขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้องถือว่ามีความชอบธรรมแต่ว่าทำไม
ครับ
คนทั้งบ้านทั้งเมืองถึงตกอกตกใจกันใหญ่ว่าเอาเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอเอาตอนตีสี่ตีสี่ครึ่งเลยเหรอ
ครับ ครับถ้าถ้าเราเชื่อว่านี่เป็นกฎหมายที่มันมีความสำคัญนะครับมันก็ต้องสำคัญที่รัฐบาลโอ้โหเป็นคนที่หนุนมาตลอดแล้วก็ทุกคนก็เรียงแถวกันมาพูดถึงความจำเป็นของมัน
อืม ในรัฐบาล รัฐบาลบอกไม่เกี่ยวรัฐบาลไม่ได้หนุน
<laughs> แต่คนรัฐบาลไงใช่ไหมแต่ไม่ได้พูดในนามรัฐบาล
อืม
แต่คนรัฐบาลเนี่ยก็ออกมาพูดกันกับทุกคนแล้วว่าสำคัญมากจะทำให้ประเทศชาติเกิดความปลองดอง
อืม อืม
เดินหน้าได้ซึ่งก็ควรจะเป็นร่างกฎหมายที่มันควรจะมีการอภิปราย แสดงความเห็นจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยที่มันกว้างขวางและสังคมคงต้องฟังด้วยนะอยากจะฟังไงว่าคนที่ไม่เห็นด้วยและคนที่เห็นด้วยเนี่ยมันมีเหตุผลอะไรกัน
ครับ อืม อืม
นะครับ
ครับเราไปที่โต๊ะข่าวนะครับเราติดตามกันใกล้ชิดคุณสมฤทัยและก็คุณแคนเนี่ยดูจากทุกแง่ทุกมุมเลยครับ
เอาละครับไปที่คุณสมฤทัยก่อนว่าเรามองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ ตีสี่นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้กลายเป็นร่างกฎหมายที่ จะบอกว่าเร่งรีบที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์นี้ก็คงไม่ผิดนะนะครับ
เท่าที่มีการประเมินกันเนี่ยบอกว่าทางฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ปัจจัยหนึ่งก็คงดูจากจำนวนคนที่ชุมนุม กันที่สามเสน สถานีรถไฟสามเสนเมื่อคืนด้วยว่า
ครับ อืม
ทางฝ่ายรัฐบาลเขาประเมินดูแล้วเนี่ยก็ไม่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาจะดันต่อก็น่าจะสามารถที่จะดันไปได้คือณตอนนี้ยังไม่ถึงจุดที่เขาจะต้องเปลี่ยนท่าที
ครับ อืมอืม
ก็คือดันต่อไปแล้วถ้าต่อไปเกิดไปเจอปัจจัยอะไรภายในในในอนาคตเนี่ยถ้าจะทบทวนหรือว่าถ้าจะเปลี่ยนท่าทีก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ หรือในทางตรงข้ามอาจจะประเมินว่าม็อบจะมากขึ้นก็เลยรีบให้ผ่านซะ <laughs> ก็ได้ใช่ไหม
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าจะมองมุมนั้นแต่ก็คือว่า ตอนนี้ถือว่ารีบให้เสร็จ
อ่า
เร็วที่สุด
ใช่ใช่
คือเกมที่สำคัญก็คือว่า ปิดเกมเร็วที่สุดอันนี้ยังเป็นเป็นจุดสำคัญของทางฝ่ายรัฐบาลเพราะฉะนั้นไม่ว่าขั้นตอนไหนเนี่ยทำให้สั้นที่สุด
อ่าคือ
แล้วก็ให้จบที่
อืม
คือพูดง่ายๆว่าให้ให้ผ่านขั้นตอนของสภาผู้แทนราษฎรไปก่อน
เร็วที่สุด
อืม
ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จแล้วล่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เหลือนั้นก็ไปว่ากันไปแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ากันถ้าจะมองแบบอ่า การที่จะได้ในสิ่งที่ต้องการนะใช่ไหม
ค่ะน่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
เอาละครับมันเกิดอะไรขึ้นในในเวลาช่วงที่คนทั่วไปยังหลับกันอยู่เลยเนี่ยนะมันมันมันเร่งรีบขนาดนั้นฝ่ายค้านแน่นอนก็คงไม่เห็นด้วยที่จะให้มีการลงมติในเวลานั้น
ทั้งวันเมื่อวานเนี้ยที่มีการพิจารณาเนี่ยช่วงชื่อร่างช่วงคำปรารภ หลักการเหตุผลอะไรต่างๆแล้วก็มาตราหนึ่งกับมาตราสองเนี่ยเขาใช้เวลานานมากประมาณสิบแปดชั่วโมง
อืม
ไปเสร็จกันเกือบตีสาม
อืม
ซึ่งช่วงที่เสร็จเกือบเกือบตีสามเนี่ยถ้าตามปกติทั่วไปก็คิดว่าอ่ะสมควรแก่เวลาพักก่อนแล้วค่อยมาประชุมต่อในวันนี้
ครับ
ปรากฏว่าฝ่ายรัฐบาลดันต่อ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายค้านก็เห็นท่าทีไม่ค่อยดีแล้วก็ประท้วงกันวุ่นวายจนกระทั่งคุณเจริญจันโกมลเนี่ยก็คุมสถานการณ์ไม่ได้ต้องพักประชุม แล้วก็ให้ คุณสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เข้ามาทำหน้าที่คุณสมศักดิ์ก็ ดัน เด็ดขาดแล้วก็คือสามารถคุมสถานการณ์ได้ไม่ว่าจะมีเสียงประท้วงเสียงด่า
อืม
มีการมาชี้หน้าประธานยังไงก็คือคุณสมศักดิ์ก็ไม่สนใจแล้วก็ในแต่ละมาตราเนี่ยก็ให้สสฝ่ายรัฐบาลลุกขึ้นมาอภิปรายเป็นพิธี คนสองคน
อืม อืม
แล้วก็ปิดไปเลยคือห้ามาตราสุดท้ายเนี่ย พิจารณากันแค่ประมาณชั่วโมงเดียวรวมทั้งเวลาที่โหวตวาระสามด้วย
ครับอืม
คือวาระสามที่สำคัญที่สุดเนี่ยอภิปรายรู้สึกฝ่ายค้านอภิปรายได้สองคนมั้ง
ในวาระสามได้อภิปรายกันช่วง
ใน มาตราสาม วาระสองเนี่ยพอไปถึงมาตราสาม รู้สึกว่าจะมีอภิปรายจากฝ่ายค้านคนที่ไม่เห็นด้วยอยู่แค่สองคนแล้วก็ปิดเลย
มีเท่าที่ตรวจสอบเนี่ยมีสสของฝ่ายรัฐบาลที่เขาสงวน
อืม
คำแปลยติเอาไว้
อืม
เขาลุกขึ้นมาพูด
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าแสดงความไม่เห็นด้วยกับกรรมาธิการหน่อยแต่ก็คืออย่างที่ฉันบอกว่าเหมือนกับว่าเป็นพิธี
อืม อืม
ส่วนทางฝ่ายค้านเองไม่มีสมาธิคือคือเห็นแล้วว่า <laughs> เห็นแล้วว่าไม่สามารถที่จะร่วมอภิปรายด้วยได้คงทำอะไรไม่ได้ก็ยืนประท้วงกันค่ะ
อ่าอืม
อืมก็แล้วก็ตอนโหวตนี่ก็ไม่ใช่โหวต walk out หรือเปล่า
walk out ไม่ร่วมโหวตแล้วก็เรียกว่า
อืม อืม
walk out ก็เสียงที่โหวตก็มีแต่เสียงของฝ่ายรัฐบาลแล้วก็งดออกเสียงก็คือเป็นสสเสื้อแดงของฝ่ายรัฐบาล
อืม อืม
อ่าเอาละครับ
ค่ะ
อืม
คราวนี้ขั้นตอนต่อไปก็ต้องไปที่วุฒิสภานะครับคราวนี้ก็คาดการณ์กันว่ามันน่าจะไปภายในกรอบเวลาทักยังไง
ค่ะ ทางประธานวุฒิสภาวันนี้บอกว่าจะเข้าวุฒิสภาเร็วสุดเนี่ยน่าจะเป็นวันศุกร์หน้า วันศุกร์ที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยค่ะแล้วก็ขั้นตอนของวุฒิสภาต้องพิจารณาเหมือนกับสภาผู้แทนก็คือว่ามีสามวาระต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณา
อืม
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 เพียงแต่ว่ามันมีปัจจัยที่น่าคิดนิดนึงว่าสภาจะปิดสมัยประชุมปลายเดือนนี้
ครับ
จะประชุมกันจนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยวันสุดท้าย ถ้าฝ่ายรัฐบาลเขาต้องการที่จะเร่งเนี่ย
อืม
เขาน่าที่จะไปเร่งในขั้นตอนของวุฒิสภาเพื่อให้จบเกมทั้งหมดภายในสมัยประชุมนี้ อันนี้คือที่มีการตั้งข้อสังเกต แต่ก็ยังยังสงสัยกันอยู่ว่าเอ่อ ปกติเนี่ยถ้าตามขั้นตอนปกติเนี่ยภายใน หนึ่งเดือนเนี่ยเวลาหนึ่งเดือนที่เหลือเนี่ย ไม่น่าจะเสร็จ
อืม
ยกเว้นว่ามีการเอ่ออะไรพิเศษ มีการบอกกล่าวกันไปพิเศษเพื่อให้กรรมาธิการของวุฒิสภาเนี่ยเร่งพิจารณา
ครับ
เพราะว่าในส่วนของกรรมาธิการของสภาผู้แทนเนี่ยตอนแรกก็เหมือน
อืม
เอื่อยเฉื่อย
อืม
แต่ปรากฏว่าบทที่จะเร่งเนี่ยแค่วันสองวันจบ
อืม
ค่ะ
ครับคราวนี้ในส่วนของวุฒิสภาเนี่ยเสียงก็คงไม่น่ามีปัญหามั้งถ้ามองจากแง่มุมของรัฐบาลเพราะว่าถ้าดูจาก
ใช่ค่ะ
การลงคะแนนเสียงใน กฎหมายต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลก็ก็ได้เสียงส่วนใหญ่จากวุฒิสภาทั้งนั้นใช่ไหม
เสียงส่วนใหญ่น่าจะสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลค่ะ
อืมอืม
อืม
คราวนี้มันก็มีกลุ่มอาจจะมีสักกลุ่มสองกลุ่มที่อาจจะมีเสียงคัดค้านเนี่ยแล้วคุณสมฤทัยเองมองว่าเขาจะมีพลังมากน้อยแค่ไหน
ถึงที่สุดก็ขึ้นอยู่กับเสียงส่วนใหญ่ของที่ประชุม เพราะว่าคือถึงแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านกลุ่มหลักก็คือกลุ่มสี่สิบสว
ฮะ อืม
ที่มีการแสดงความเห็นคัดค้านแน่แล้วก็มีการเรียกร้องให้คว่ำ ร่างพรบนี้
ครับ อืม
ในขั้นของวุฒิสภาแต่เท่าที่ดิฉันประเมินจากประวัติการทำงานของวุฒิสภาชุดนี้ที่ผ่านมาคิดว่าไม่น่าจะออกนอกแนวที่ฝ่ายรัฐบาลต้องการค่ะ
อืม อ่า
ยกเว้นเสียแต่ว่ารัฐบาลเห็นว่าผู้ชุมนุมมีจำนวนมากและมีบรรยากาศที่ตึงเครียดหรือว่ามีการเผชิญหน้าแล้วจะถอย ก็สามารถจะไปถอยในขั้นของวุฒิสภาใช่ไหมครับ
อืม
ก็เป็นช่องทางช่องทางหนึ่งที่
ใช่อืม
อืม
สามารถทำได้คือถ้าตามขั้นตอนเนี่ยถ้าทางวุฒิสภาเขาไปแก้เนื้อหา
อืม
แตกต่างจากที่สภาส่งไปเนี่ยคือแตกต่างจากฉบับสุดซอยอะ
อืม
ทางวุฒิสภาเขาจะต้องส่ง ร่างที่แก้ไขเนี่ยกลับมาที่สภาผู้แทนเพื่อให้สภาผู้แทนลงมติว่าจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาแก้ไหม
อืม อืม
ถ้าไม่เห็นด้วยจะต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการร่วมขึ้นมา
คณะกรรมาธิการร่วมก็จะต้องโหวตกันสิ
ใช่ค่ะก็จะตั้งจากสองฝ่ายฝ่ายละสิบฝ่ายละสิบท่านวุฒิสภาสิบแล้วก็สภาผู้สภาผู้แทนอีกสิบ
อืม เท่ากันเลย
เท่ากันค่ะแล้วก็มานั่งทำงานกันดูรายละเอียดอีกทีนึงจะแก้ไขอะไรยังไงพอแก้เสร็จแล้วก็เอามาให้สภาแต่ละสภาของตัวเอง
อืม อืม อืม
ลงมติว่าจะเห็นชอบหรือเปล่าแต่เสียงสำคัญให้เอาให้ยึดเสียงจากสภาเป็นสำคัญถ้าถึงขั้นนั้นนะคะ
อืม ครับ
แต่ถ้าอย่างที่คุณสุทธิชัยบอกว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะถอนถ้าเขาถ้าถ้าเขาจะถอนหรือว่าจะถอยเนี่ย
อืม
ในขั้นวุฒิสภา
ครับ
ก็เอาไปให้วุฒิสภาแก้สมมุติวุฒิสภาแก้แล้วกลับมาที่ผู้แทน
อืม อืม
แก้ก็จริงแต่ถ้าจะถอยก็คือก็เห็นด้วย
อ่าอ่า
ใช่
ทั้งหมดก็อยู่ที่
ก็ อยู่ที่สภาผู้แทน
ความเคลื่อนไหวนอกสภา <laughs> ด้วย
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้มันข้ามช็อตคนมองข้ามช็อตไปแล้วล่ะประเด็นมันจะไม่ได้อยู่ที่ตัวกฎหมายนี้เพราะว่าถ้าจะ
ที่ใช่ไหมครับ
รัฐบาลหรือว่าฝ่ายรัฐต้องการผลักดันนี่ก็ผ่านแน่ คนก็มองข้ามช็อตแล้วว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยตอนนี้อยู่ที่ว่าคุณทักษิณจะกลับมาหรือเปล่าแล้ว
ครับ
ไปถึงประเด็นนั้นว่าเออคนที่จะคัดค้านหรือไม่คัดค้านเนี่ยมองว่าอ่ะ คุณทักษิณจะกลับ ใช่หรือไม่ คนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงล่ะ
ใช่ครับนั่นคือประเด็นที่ที่ที่มันจุดกระแสทุกวันนี้
ค่ะ
อืมอืมอืม
ขึ้นมาไงใช่ไหมครับ นายกยิ่งลักษณ์วันนี้ก็ยังไม่ตอบคำถามในเรื่องนี้อย่างตรง
ก็ยังพูดคล้ายๆเดิมอะค่ะ
ใช่ไหมยังยังเลี่ยงอยู่
บอกว่าเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติแต่นายกก็พยายามขอร้อง
อืม
บอกว่าขอร้องทุกฝ่าย บอกว่าอะไรที่มันเป็นจุดที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าไปได้
ใช่ครับ
ก็เรื่องเดิมเองครับ
คำคำจริงก็เป็นสิ่งที่จะประชาชนอาจจะขอร้องคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะ <laughs> ใช่ไหม
ว่าขอร้องให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ไหมเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมเออก็อาจจะ
ท่านนายกทำอะไรบางอย่างให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ไหมอะไรเนี่ยเพราะว่า
เออใช่
ทางด้านนอกสภานี่แหละจะเป็นจุดสนใจของคนทั่วไปคุณแขงครับ ล่าสุดนี่กลุ่มไหนที่คึกคักที่สุดครับ
ก็ยังเป็นเวทีของสามเสนเวทีของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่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 ทุกคนกำลังมองนะครับ
อืม อืม อืม
นั่นแม้แต่ฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาลเนี่ยก็จะมองที่เวทีนี้
อืม
แล้วก็รองลงมาก็เวทีที่อุรุพงศ์
อืม
ก็เวทีของภาคประชาชนที่ ที่พูดง่ายว่าเป็นพันพันธมิตรเก่า
ครับ
อืม
พวกคนเสื้อเหลืองเก่า
อืมอืม
ครับ
แล้วก็เวทีสวนลุม
ครับ
ของเสรี
เขามีการเชื่อมโยงกันไหมครับสามกลุ่มนี้
อ่าเชื่อมกันฮะเชื่อมกันอยู่
เชื่อมแล้วเหรอใครเป็นคนเชื่อม
เชื่อม ก็ทั้ง ทั้งก็มีคุณศรีใสกติสุลาคุณสมเกียรติพงษ์วิบูลย์
อืม
เป็นตัวประสานนะครับ
อืม
กับทางกลุ่ม โพธิรักษ์ท่านโพธิรักษ์ที่สวนลุมแล้วก็ทางปีนี้ทางคุณสุเทพ
อืม
ที่สามเสนนะครับ
ครับ
อืมอืม
ครับที่อุรุพงศ์ก็ยังชุมนุมต่อเพราะมีแถลงการออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าจะยืนหยัดในการชุมนุมต่อที่อุรุพงศ์ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
ทำไมไม่มีใครพยายามที่จะเนี่ยอย่างน้อยก็คุยให้คนเหล่านี้มาชุมนุมกันจุดเดียวกันรวมพลังกันไม่มีความพยายามเกิดขึ้นไหม
มัน มันยังมีความต่างในในการ ในแนวคิดอยู่นะครับเท่าที่ฟังมาเนี่ย
อืม อืม
คือทาง คือยังมันยังเป็นอะไรที่มันแบบไอ้ไอ้ฝ่ายหนึ่งคือพรรคการเมือง
ครับ
ครับ
ไอ้ฝ่ายหนึ่งคือภาคประชาชน
อืมอืม
แล้วก็มันยังมีอะไรที่มันยังหลอมรวมไม่ได้มันเป็นปัญหา
อืม
ปัญหาภายในครับปัญหาบ
อืมุ
คคลปัญหา คือคือง่ายๆเอาแค่อุรุพงศ์กับสลุมทำไมไม่รวมกันเนี่ยนี่นี่ก็คือนี่ก็คือปัญหา
ขนาดกลุ่มไม่ได้ใหญ่ก็มากมายแล้วนะใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่นี่คือปัญหาเงิน
อืม
ก็คือหมายความว่าทางอุรุพงศ์เนี่ยเขามองมาที่เวทีสามเสนว่า ว่าเป็นของประชาธิปัตย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่อยากที่จะมีภาพว่าเป็นส่วนหนึ่งของของของประชาธิปัตย์คงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
จะ ก็ก็ก็เมื่อวานก็มีการพูดคุยกันว่าก็มีเสียงทำนองว่าคนที่ไปเวทีอุรุพงษ์นั่นน่ะ
อืม
คือเป็นคนที่ไม่อยากไปยุ่งกับการเมือง
อ่า
ไม่อยากยุ่งกับพรรคการเมืองก็เลยไปเวทีอุรุพงษ์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้อยู่มันมีมี
ครับอืม
มีความคิดทำนองนี้อยู่
อืมอืม
ครับ
คราวนี้ไอ้อดีตแกนนำของพันธมิตรหลายคน สมเกียรติพงษ์ไพบูลย์นะครับ
อ่า
คุณสุริยะใสทั้งหลายนะครับแล้วก็ คุณพิภพธงชัยเนี่ยคิดว่ากลุ่มนี้จะจะ อิงกับกลุ่มกับฝ่ายใดฝ่ายกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากเป็นพิเศษไหมหรือจะเป็นคนที่จะปลุกอีกส่วนหนึ่งออกมา
ก็คืออุรพงษ์นะครับตอนนี้ถ้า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 ดูล่าสุดเนี่ยคือหมายว่าทั้งคุณสมเกียรติพงษ์ไพบูลย์ทั้งคุณสุริ
คือต้องอยู่รพงษ์ละนะอืมอ่าอืม เสือใสอ่า
ไอทั้งคุณพิภพน่าจะไปตรงเนี้ย
อืมอืม
ตรงตรงอุรพงษ์เนี่ย
อืม
เวทีอุรพงษ์นะครับ
ครับอืม
ครับ
ที่คุณแคนประเมินดูคิดว่า ปฏิกิริยาจากคนในสังคมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องที่ผลักดันจนผ่านวาระที่สองและสามในเวลาที่ มีคำถามใหญ่มากเลยเนี่ยนะมันมันทำให้คิดว่ามันจะนำไปสู่ไอ้ ยกระดับของการเผชิญหน้ากันมากกว่าที่เป็นอยู่หรือเปล่า
คือผมว่าอย่างตอนนี้ เวทีอุรพงษ์เนี่ย
ครับ
คงต้องยกระดับเป็นการ ไล่รัฐบาลแล้วล่ะ
อืมอืม
อืม
นะเพราะว่าไม่งั้นมันจะมันจะทำให้คนรู้สึกว่ามันคืออารมณ์ของผู้คนที่มาชุมนุมนะนะมันมันต้องการมากกว่านั้นเรายิ่งเห็น
ใช่อืม
การรวบรัฐต่างๆเนี่ย
ครับ
แล้วคุณทักษิณมันแนวโน้มจะกลับมาเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนั้น
อืม
อืม
แล้วที่เขาที่ทางแม้แต่ฝ่ายความมั่นคง เขาประเมินดูเนี่ยเขายังเขาจับตาดูกลุ่มกลุ่มพลัง กลุ่มพลังอย่างทางหอการค้า
ครับ
ทางคุณประมล
ทางเอกชนเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์
ฝ่าย
อืม
เนี่ยเนี่ย
ต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้เขาจับตาอยู่
อืม
แล้วก็กลุ่มของพวกหมอชนบทอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือคือถ้ากลุ่มพลังเหล่านี้ออกมาแถลงการมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
ครับอืม
ครับ
เขาก็ก็ก็น่าจับตาอยู่ตอนนี้ก็ลองตอนนี้ตอนนี้หมอชนบทออกมาแล้วครับ
อืม
หมอชนบทนะครับอืมอืม
อ่าหมอชนบทออกมาแล้วก็ก็ทางกลุ่มคุณประมลทางเครือข่ายต้านคอร์รัปชันก็ชัดเจนนะครับ
ครับ
แล้วก็ถ้ายังมีกลุ่มอื่นทยอยแถลงการไปเรื่อยๆเนี่ยครับก็จะ
อืม ครับ
มันเป็นกระแสขึ้นมาซึ่งซึ่งทาง
อืม
ได้ได้พูดคุยกับฝ่ายความมั่นคงเขาก็กังวลเรื่องนี้อยู่
อืมอืม
อืม
คือถ้าเรามองย้อนไปดูเปรียบเทียบกับสถานการณ์ตอนต้นๆของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจองมาถึงวันนี้เนี่ยก็คงต้องยอมรับว่า นี่เป็นเหตุการณ์ที่มันทำให้มีปฏิกิริยาในเชิงรบกับรัฐบาลที่ออกมาจากกลุ่มต่างๆที่มันมีความหลากหลาย
ใช่
มากที่สุดเลยนะใช่ไหม แล้วก็มีความเห็นที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันมากเลยนะก่อนหน้านี้จะมีกลุ่มที่ต่อต้านแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่ออกมาแบบกว้างขวางหรือว่าหลากหลายมากขนาดนี้
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วง <laughs> เพราะว่า
ก็ต้องดูเสาร์อาทิตย์นี้ใช่ไหมครับ
เราได้ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าจำนวนผู้ชุมนุม ทั้งสามจุดนี้จะเพิ่มขึ้นหรือไม่อย่างไร
ใช่ครับ
แล้วก็ดูว่ากลุ่มการเมืองทั้งหลายจะ
ก็
วางแผนก้าวต่อไปยังไงคือผมเชื่อว่าทางฝ่ายรัฐก็มองฝ่ายม็อบฝ่ายม็อบก็มองฝ่ายรัฐ
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ว่าเออต่างคนต่างประเมินกันนะว่า
ครับ
เกิดเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าย้อนกลับไป
อืม
ปี สี่เก้าเลยครับของการชุมนุมครั้งแรกมันก็เริ่มอย่างนี้นะครับถ้าจำได้
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับ
อืมใช่ครับ
จนกระทั่งมันมีเรื่อง ขายหุ้นเทมาเซกนั่นแหละ
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ก็เกิดประเด็นที่ทำให้ ผู้คนออกจากบ้านตอนเย็นๆแวะผ่าน ที่ชุมนุมและกลายเป็นชักชวนกันไป
ใช่ครับ
ฉะนั้นก็ประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอย
ครับ คือผมคือผมมองว่าจากนี้ไปมันก็จะมีประเด็นที่มันจะ
ก็
ทำที่จะทำให้มันมีระดับของปฏิกิริยานี่สูงมากขึ้นเพราะว่านี่เป็นขั้นตอนของสภาผู้แทนราษฎรมันก็ยังมีขั้นตอนของวุฒิสภา
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมีคำถามว่าคุณทักษิณอยากกลับบ้านมากจะมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืมอืม
<laughs> เริ่มเริ่มเห็นสิ่งที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นตัวที่เรียกคนได้พอสมควรแล้วนะครับ
แต่ว่าที่น่าวิเคราะห์คือว่าทางทหารทางตำรวจทางความมั่นคงเนี่ยเขามองยังไง ว่า เรื่องเนี้ยมันต่างคนต่างต้องคิดจุดยืนตัวเองหรือเปล่า
คือตอนนี้ท่าทีของกองทัพเนี่ย นิ่งมาก มันยังรู้สึกว่ายังไม่
แต่ตำรวจเนี่ยชัดเจนแล้วว่าอยู่ฝ่ายไหน
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ครับ
แต่แต่แต่ทางทางกองทัพนี่นิ่ง
อืม
นิ่งแล้วก็ เอ่อก็เลยมีการวิเคราะห์กันทำทำนองประมาณว่า
อืม
เอ่อหลังไมค์พวกหลังไมค์ก็เออ เขามั่นใจ กองทัพหรือเปล่า
อืมใช่เออ
อ่าถึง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 ที่กล้ารวบรัดขนาดนี้
ครับ
อ๋อ
อ่ากล้าถึงทำให้จบภายในคืนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออมันมันมันเกินความคาดหมายของผู้คนเนี่ยก็อะไรประมาณนั้นนะ
อืม
มันมีประเด็นนี้อยู่
ครับ
เมื่อก่อนได้เช็คกันแล้วตรวจกันแล้วว่าโอเคนะ
ใช่ครับใช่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 
อ่าอ่าไม่ได้ของนี้ผมคิดว่ามันมันสรุปง่ายๆไม่ได้หรอก
อ่า
อ่า
มันก็คงพอผ่านปั๊บเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็จะไปสรุปจุดยืนของตัวเองว่าจะเอายังไงกันแน่
ใช่
ใช่ครับ
ก็คงไม่มีใครตอบได้ว่าถ้าคุณทำอย่างนี้ผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะมันคงจะไม่มีข้อตกลงแบบนั้นนะ
อ่าใช่
ใช่
อ่าเอาละครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดซึ่ง ก็ก็เป็นสถานการณ์ที่คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดมากนะครับเวลาหมดแล้วนะครับเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย